ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนตกอกตกใจนะฮะกรณีที่วงระเบียบวาทศิลป์จะไปทำการแสดงที่บึงกาฬแล้วโดนพายุถล่ม
คือเราไม่สามารถการันตีได้ว่าพายุมันจะมาเมื่อไหร่ฤดูนี้มันจะตรงตามที่อุณหภูมิเขาบอกหรือเปล่างานนี้บอกเลยว่าบึงกาฬเจอหนักมากรวมถึงนี่แหละค่ะคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์เสียงกรี๊ดดังมากเวทีพังการแสดงต้องยุติรวมถึงผลกระทบในวันรุ่งขึ้นโอ้เยอะแยะมากมายอันนี้เราเล่าตามข่าวนะแต่เราเพิ่งไปเจอพ่อเอ๊ะมาพ่อเอ๊ะจะเล่าเรื่องนี้คือสิ่งที่เจ็บในใจก็คือว่างานเสียหายมันเกิดขึ้นมันเยอะแยะมากมายงานต่อเนื่องไม่ได้ไปรวมถึงการซ่อมแซมบำรุงอีกเพียบถามพ่อเอ๊ะพ่อเอ๊ะต้องเล่าได้ดีที่สุดค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ถามครับ
ตั้งแต่ทำวงมา 60 ปีแล้วมันก็เจอมาเรื่อยนะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักแล้วก็มีความสูญเสีย จริงๆแล้วก็ safe อยู่นะเราก็ทั้งค้ำยันทั้งตึง ก็ไม่รู้ทำไมต้องเปลี่ยนทิศทางด้วย พอเปลี่ยนทิศทางไปด้านข้างทีนี้หนักจนเหมือนแบบว่าเรารื้อเวทีทิ้งประมาณนั้นอ่ะโกลาหลมากเพราะว่าคือเขาก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ ก็บอกว่าทุกคนให้ออกมาห่างเวทีให้มากที่สุด ไม่ต้องไปห่วงอะไรเดี๋ยว เกิดได้รับอันตรายมามันไม่คุ้ม เด็กก็แบบทั้งบางคนก็ร้องไห้ จากชั้นที่ 3 ไปก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยน้ำตาตกในตั้งแต่เห็นป้ายกระเด็นกระดอนแล้ว เพราะว่าลงมาคือมันเป็นชื่อพ่อเราเนาะแต่เราก็แสดงความอ่อนแอไม่ได้ ต้องขอบคุณสำหรับพี่น้อง ที่ให้ความรักความเมตตากับระเบียบศิลป์มาโดยตลอดถึงจะเป็น FC ระเบียบวาทศิลป์โดยตรง หรือคนที่ได้เสพข่าวในวันนั้นนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ยังรักแล้วก็ สงสารกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์กันอยู่ เราก็จะพยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็พัฒนา ผลงานการแสดงเพื่อไปรับใช้พี่น้องที่ จ้างไว้เรียบร้อยแล้ว
ในวันนั้นนะกรมอุตุเขาได้ประกาศเลยว่าจะมีพายุแต่เราไม่คิดว่าพายุจะรุนแรงขนาดนี้ทำให้เวทีทุกอย่างจอ LED ด้วยพี่ในวันนั้นน่ะประมาณ
21 เมษายน
5 ทุ่มพี่โทรหาเพราะว่าน้องพี่เป็นตลกประจำคณะนี้
ครับ
เขาบอกว่าเสียงกรี๊ดดังแบบว่าพร้อมกับเสียงโครม
โอ้โหมันเป็นความกลัวไงพี่
มันเป็นความกลัวด้วยต่างๆด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้พ่อเอแล้วก็ระเบียบวาทศิลป์ทั้งวงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมสภาพจิตใจยังดีเดี๋ยวเราก่อร่างสร้างใจสร้างเวทีกันใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ